ไม่ได้กำลังเอ็ดตะลุกินอยู่ผม
ผู้ดีเนาะป้า
เอ็ดแต่ก่อน
ไล่เนาะ
เอ๊ะแต่ก่อนนี่
วันนี้ผูกแขนโควิดจ้าไอ้กองไอ้กองอาหาร
ปิ้งปลาค่ะปิ้งปลา
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
ปิ้งหมู
ผูกแขน
เทปแล้ว
โอ้ปัดโอ้ยมา
ฟังแม่เบานี่แม่น่ะไปหา
ใช่
มันมดจะซื้ออยู่
เอ๊ะกินผูกแขนเดี๋ยวนี้
มันบ่แม่นเอซี่มันเป็นของอัน
อม
เด็กมันจะอ้อนมันสิเบิดแล้ว
เห็ดบดใส่มะบัวพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดบดใส่มะบัว เห็ดบ้านเฮาเด้อเห็ดก้อน เออพอแล้ว
เอ็ดกินพี่น้องเอ็ดกิน ฮ้อน บัวอยู่
เอาอันนี้ทาน
ไม่เตือน เอาปีนี่
น้ำแป๊บเดียว เอาเกียร์มาได้พี่น้องมันน้ำมืดแล้วหว่า เกียร์ก็ได้เอซี่มันบุ้ม
ทัวกันนะ
ครับบอกกับว่าให้น้องเข้าเนาะให้ละฮะ นี่เขาผู้แข่งทีมงาน ไปนอกครับ ไป มาผู้แข่งครับ
เรื่องเหียนอันนะหุ่น
ยัง
คือบ่เปิดไฟเนี่ย
ผู้แข่งทีมงานพี่น้องพี่น้องให้อยู่นะครับ ผู้แข่งทีมงานผู้มีทีมงานแล้วพอดีไปนอกฟ้าแล้ว
เอาเทกูมาพี่เอาไปผูกแขน มาพี่กูว่ามึงหันได้ไปนอกไปหาอ๋อ มาได้อีโอคุมได้
พูดมาแล้วพี่เจ้า มีผู้เข้าเฮียนก็อ้ายละบาทนี่ปลา เอา
จ้างเลยไล่เด้ค่าเฝ้าเหียน
พูดมาฮันเด้
บ่มีผู้เผา
ผู้สร้างมันเป็น3 ล้านผู้ใดเด้อ
บ่มีผู้เผาเหียนให้เจ้าได้บัดบลา
มันจะ
หาอยู่ดีมีแหงเฮอโซ่เคยลาบ
เอาได้หัวหน้าก็ได้ผู้บ้านเฮาได้ ไปที่ไรก็ได้เงินค่าตัวเครื่องบินค่าหมาก็ได้ อดเอา นักเบา นักเอาเบาสู้หรือ บุคือบ้านเฮาได้
พ่อเขาซื้อรถตู้มา
ได้อดทนเอาได้ร่ำรวย ดีมีแฮง เจ็บสุขไข้ไปแล้ว
ได้เป็นเรื่องพอได้ยิน
น้องตายหมดเลยน้องหินอันเนาะ
เอา
เนาะ มาปิดคอยฟัน
ไป ผู้เข้าผู้ยอ
เอาที่จังไม่ยักเป็นยูทูบเบอร์นี่
ตึ้งตึ้ง
พวกเธอไปเถอะ
ไปเถอะไปฮอดนะ
อัน
มาได้ไปฮอดแล้วมันบินเด้อบ้านนี้เด้อ ยังให้ไปลำมาลอยได้บ้านเนี่ยบินไปเลย
เนี่ยก็จะไป
บ้าน คนแรกไปทำงานคนแรก
เดี๋ยวตัด
เนี่ย นี่
เนี่ยก็จะไป
เอาโอ้
ไป
เฮ้ยอยู่เมืองนอกเมืองนากันเลยไปตั้งแต่
เดี๋ยวทีนี้
ไกล ไปกลับมาก็ได้จะตามไป
เดี๋ยวตามไป
กลับไปกลับมา ร่ำรวยเลย
มันไปติดบ่อน อันห้างมันมีได้จังอื่นกันไปอัน เอาแล้วเมื่อเสา
ไปหัน งามโย่
ยังไงก็จะ
ยัง
กินยังคนล่าอยู่
อ๋อข้างล่างหลายอยู่หรอ ไอ้น้องมัน
ตัวเขาไปห้าเลยไอ้หนูเอ้ยยอดที่ไอ้หนู ห้าทนก็ทนนี้แดด
ทำผักเข้านี่เลย
โป้มึงบ่ได้เจ็บได้ไข้เอา
คุณลุงปานมาแล้วคุณ
เอาโป้
ลุงปานลุงปานลุงปานเอาโป้อยากไปเกาหลีเหรอ ลุง ไปเกาหลีมาคุณมาแล้วคุณลุงปานก็มาได้คุณ
อ๋อเป็นใครก็เจ็บอะไรเจ็บหัวเลย
กัน
เนี่ยมันมาพูดเรามากูบินเนาะเนี่ยมันเนาะจะพูดมาเนาะ
เอ็ดแต่เอ็ดเป็น
มันกะทิน้อยนึง นักกันวะ บ่เดียวกัน
ผู้แล้วแล้วยังอีกผู้นึงได้ปะนี่อีกสองคน เปรียวห้ากระหมาไป ไปเลย
กุ้งเหรอ
เขาคนที่ทอดตามข้อเหียน เอ๊ะเด็กที่ทอดตามข้อเหียน
คนไล่นั่นเนาะโอ้ย ติ่มหา เรากินข้าวแล้วเนาะ
ดูเจ้าคู่
ยังเป็นยูทูบเบอร์เหรอ ขึ้นเลยกูบิน เอาแม่เอาแม่ ครับไปเลยครับ
มีเหล้าได้แถวนี้
แค่นี้ แค่นี้ไปนอก ไปนานี่ฟ้าแล้วพวกนี้เฝ้าเหียนละบ้าน พวกอยู่เฝ้าเหียนก็ไอ้ละบ้านนี่ไอ้300 มา3 ล้านได้ สู้เอาได้ให้เลย ล้างมือไว้เอาได้ให้3 ปีรับมาได้ เงินได้คำก็จะไปตีกะลี่ได้อดเอา
เก็บเงินเก็บคำมาเอาเต้งเนี่ยจะไปเอาเสียทางอื่น ออกกำลังกายออกนักร่างกายแล้วก็บ่ดีหันเอาสู้เอา
บ่โก้จะเป็นยังไงผม
ขั้นมาพูดเนาะเอา เอากินกินกิน
โอ้ โอ้มากินข้าว
พูดกันเอาสู้กันเอาสู้สองคนที่อยู่นำกัน
อยู่นอกเลยไปเลย
วันแรกไปแห่ตุ่มนะ
มีไงเจ็บใครเลยไปเลย กลับมาร่ำรวยร่ำรวยเลย
ทาง
เอาไงอวยพรกันได้ไหมอยู่นำกันก็ได้อวยพรกันเลย เพื่อนกันนะอยู่นำกันนะ เดี๋ยวสุภาก็ไปทั่วทีปได้
เขาบอกโป้บ่ส่วนไป
พาเก็บเงินเก็บคำได้
เขาบอกโป้บ่ส่วนไปค่อยก็เก็บได้เป็นล้าน
ต้องเข้าเส้น
มันท่านบอกอยู่ว่า
ทีมงานมาผูกแขนครับ
เตะ อย่า หน้าอยู่แล้ว คอก็แค่
คลิปจบยังไม่เคลียร์เลยนะ
เมื่อคืนไหม
ใช่ไหม
อ้าวมันก็พูดผมเพื่อนอะไรเนี่ย
พูดกันเองเลย พูดกันเองแหละสุพรรณเออไปอยู่นำกันก็พูดกันเองแหละสุพรรณ
อะไรครับตัวเนี่ย
กินข้าวมาด้วยพี่น้องกินข้าว ข้าวผูกแขน
นะตันตาโถนะโมตันตานะตันเตตินะโมตานะ
กระทาอีกกระทาพี่สังเด้ครูบาเอ้ย
ปุมปุทะลุปัญญาพุทธรูปายเอหิมะมะ
สะอ่อนวะ
แต่ว่าไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าอะไร
ข้าวพี่น้องเลย พอคลิปหน้าได้กินข้าวก่อน กินผู้แข้ง มันโห รอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย